เดี๋ยวกูเสี่ยงเก็บไข่เป็ด เบิ่งเป็ดได้จักตัวเนี่ยเป็ดนะ เป็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จักตัว หกตัว เจ็ดตัว นะ ไป อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง ไป เบิ่งครับ เป็ดตัวนี้ครับ จักหน่วย หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วยนะครับ เจ็ดหน่วย แปดหน่วย เก้าหน่วย เก้าแล้วครับ เก้าแล้ว ได้แล้ว เก้าแล้ว เก้าหน่วยบ่นี่ โอ้ย จกมึง จกมึง เก้าหน่วยแล้ว ว้าย 2 อาทิตย์นะครับ มีไข่เป็ดให้กินแค่เก้าหน่วยครับ นะ เป็ดแค่นี้ครับ เป็ดนี่นะครับ ซื้อมานะครับ ตอนนี้เป็นระยะเวลาแล้ว 4 ปี 5 ปีแล้วครับ ยังไข่อยู่ครับ ยังไข่อยู่ ถ้าใผอยากซื้อเป็ดไข่ก็ซื้อครับ แต่ซื้อมาได้ก็เรื่องของพวกท่านนะครับ แต่ผมซื้อมาคือเป็ดไข่ครับผม ได้เก้าหน่วยนะครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้ เดี๋ยวออกไปก่อนครับ ให้เป็ดมันอยู่ให้มีความสุขครับ